เขาบอกว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณหนุ่มดูบนหลังคา
รถจักรยาน3ล้อของเด็กเนี่ยมันไหลไปเองตามถนน
อ่ะ มันเนี่ยมันไหล
อ้าวแล้วคุณผู้ชมดูที่หลังคามันมีลักษณะคล้ายๆคนผมยาวผมประบ่าเอ๊ะเราเห็นไหมโอ๊ย
คุณเรียกคนเหรอ
ไม่ตอนแรกมองไม่เห็นแต่ว่าพอเราชี้ไปมันเห็นจริงๆสวมชุดคลุมสีขาวยืนอยู่บนหลังคาผมยาวๆอ๋อ
มันเป็นเงาขาวๆมันเป็นเงาขาวๆคุณเห็นผมยาวด้วยเหรอ
ก็เขาบอกว่าผมยาวผมก็ผมยาวตามเขาอะ
ไอ้แต่ ขาวๆอะผมเห็น
ลักษณะการเล่าก็คือว่าเขานอนอยู่ในบ้านแล้วก็เหมือนว่าลุกขึ้นมาเปิดไฟฉายส่องหาอะไรบางอย่างแล้วก็ล้มตัวลงนอนไปอีกจากนั้นเก้าอี้ที่วางอยู่ด้านข้างก็ลอยขึ้นมา
เฮ้
เฮ้เดี๋ยว
ยอันนี้ให้ใช้เชือกผูกหรือเปล่า
อันนี้เริ่มผิดสังเกตในความรู้สึกผมนะ อ้าวแล้วก็ตกลงมาจนผู้ชายคนนี้สะดุ้งตื่นแล้วก็เอาไฟฉายฉายเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นส่องเอาเก้าอี้ยังอยู่ที่เดิมสังเกตเสื่อฮะ
เสื้อ
โอ้ย
อุ้ยผ้าห่มลมแรงลมพัดเหมือนกัน
มันเกินไปไหม ไม้มันพัดมาสองฝั่งแล้วก็มัดตัวดิเขาดิ้น
แล้วใยเสื้อขาวไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยยายเสื้อขาวไม่เห็นแล้วแต่นี่เขาวิ่งเลยฮะนี่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาวิ่งเลย
ใยเสื้อขาวหายไปไหนแล้ว ไปแล้วไปไปไป
เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์